กรมทางหลวงทุ่มเทด้วยใจไม่เหนื่อยล้า กรมทางหลวงพัฒนาเส้นทางการขนส่ง
ท่านผู้ชมครับปัจจุบันปริมาณรถบรรทุกบนทางหลวงทั่วประเทศได้เพิ่มจำนวนขึ้น ดังนั้นกรมทางหลวงโดยสำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะ จึงได้มีโครงการก่อสร้างจุดจอดพักรถบรรทุก หรือ Truck Rest Area บริเวณสถานีตรวจสอบน้ำหนักโนนสูงขาเข้าจังหวัดนครราชสีมา เพื่ออำนวยความสะดวกปลอดภัย และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะกับผู้ขับขี่รถบรรทุกที่อาจเกิดอาการเมื่อยล้าเนื่องจากการขับขี่เป็นเวลานานค่ะ
เป็นการก่อสร้างเพื่อ บริการผู้ขับขี่รถบรรทุกนะครับ เพื่อลดอุบัติเหตุจากความเมื่อยล้าและอ่อนเพลียของผู้ขับขี่รถบรรทุกนะครับและลดปัญหาการกีดขวางทางจราจร เพิ่มความเป็นระเบียบให้กับทางหลวงจากการจอดบริเวณไหล่ทางนะครับ และอีกทั้งยังเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะอีกด้วยนะครับรวมถึงยังช่วยบริการประชาชนสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลด้วยนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับมีพื้นที่จอดนะครับ23 คันสำหรับรถบรรทุกนะครับแล้วก็มีพื้นที่จอดสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลอีก22 คันซึ่งรวมที่จอดรถคนพิการด้วยนะครับมีห้องน้ำ สาธารณะไว้สำหรับบริการประชาชนมีก่อสร้างศาลาทางหลวงนะครับไว้เป็นที่พักแล้วก็ระบบอำนวยความปลอดภัยนอกจากผู้ขับขี่รถบรรทุกแล้ว ประชาชนผู้สัญจรไปมาบนทางหลวงก็สามารถเข้าพักที่จุดจอดรถพักรถบรรทุกนี้ได้นะครับสำหรับโครงการก่อสร้างแห่งนี้นะครับก็คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณ เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2558 นี้ครับ
สำหรับโครงการก่อสร้างจุดจอดพักรถบรรทุกหรือ Truck Rest Area บริเวณสถานีตรวจสอบน้ำหนักโนนสูงขาเข้า ถือเป็นโครงการนำร่องแห่งแรกของกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม ที่ให้ความสำคัญแก่ผู้ขับขี่รถบรรทุก และประชาชนผู้ใช้เส้นทาง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการเดินทางอีกด้วยค่ะ
ไปง่ายสะดวก ปลอดภัยรวดเร็วฉับไว อุ่นใจไปทุกเส้นทาง